สวัสดีอาจารย์ผู้ควบคุมที่อยู่ปลายทางแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมทั้งนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งนักเรียนชั่วโมงที่แล้วนี่พวกเราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการสลายสารอาหารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเราใช้ไรสิ่งมีชีวิต ใช้ยีสต์นะคะนักเรียนเรายีสต์นี่ใส่ลงไปในน้ำสับปะรดนะคะเราจะเห็นว่าสักครู่เป็นไง มีการสลายสารอาหารนะคะก็มี มีฟองก๊าซเกิดขึ้นโดยที่เราเอาน้ำมันพืชปิดเอาไว้หมายความว่าอากาศอากาศที่อยู่ข้างบนนั้นไม่สามารถที่จะลงไปอยู่ในน้ำสับปะรดได้นะคะยีสต์ก็สามารถที่จะสลายสารอาหารได้นะคะนั่นก็คือตัวอย่างหนึ่งก็คือการสลายสารอาหารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นก็คือมีการสลายสารอาหารนั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนที่อยู่บนโลกนี้นอกจากสลายสารอาหารแบบใช้ออกซิเจนแล้วนะคะแบบไม่ใช้ออกซิเจนก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะหรือกรณีที่ออกซิเจนมีน้อยหรือไม่เพียงพอนะคะก็สามารถที่จะสลายสารอาหารนั้นได้นะคะเราไปดูต่อนะคะนักเรียนสาระการเรียนรู้วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะก็คือการสำรวจตรวจสอบเกี่ยวกับการสลายโมเลกุลของสารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้แล้วนะการสลายสารอาหารแบบ ใช้ออกซิเจนก็คือหรือที่เราพูดง่ายๆก็คือ สภาพ สภาพการ การเจริญ นะคะหรือกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะแบบมีอากาศหรือแบบใช้อากาศนะคะก็จะมีออกซิเจนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะส่วนใหญ่แล้วนักเรียน ผลที่ได้ก็คือมีอย่างพวกเรานักเรียน พวกเราหายใจเข้าไปก็จะเกิดการ สลายโมเลกุลของสารอาหารแล้วเราก็ปล่อยอะไรออกมา การสลายสารอาหารแบบใช้ออกซิเจนสิ่งที่ ตามมาก็คือมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำนะคะนักเรียนลองหายใจใส่กระจกใช่ไหม ก็จะมีไอน้ำเกาะอยู่ที่กระจกมี คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ นั่นก็คือตัวอย่างง่ายๆนะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะยังอยู่ในหัวข้อเดิมก็คือสำรวจตรวจสอบเกี่ยวกับการสลายโมเลกุลของสารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการหายใจนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ออกซิเดชันนะคะหรือที่เราเรียกว่า reduction นะคะเป็น ในเซลล์เพื่อให้สารโมเลกุล ใหญ่นั้นเปลี่ยนเป็นโมเลกุลเล็ก นะคะแล้วก็ได้พลังงานออกมานะคะ เพราะฉะนั้นการหายใจนักเรียนจะมีอยู่กี่แบบด้วยกัน นักเรียนการหายใจเขาบอกว่าจะมีถึงสามแบบนะ ก็คือแบบใช้ออกซิเจน อิสระอย่างที่เราหายใจอยู่นี่ออกซิเจนอิสระนะคะโดยใช้ออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย นะคะ อิเล็กตรอนรับตัวสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนี่ ก็จะได้ น้ำกับ คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช้ออกซิเจนอย่างเช่นกระบวนการ เป็นการหายใจที่ใช้สารอินทรีย์อื่นๆนะคะพวก ซัลเฟตพวกคาร์บอเนตนะคะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนอีกอันหนึ่งก็คือการหมักนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงสารอินทรีย์ให้เกิดพลังงานโดยไม่ ไม่มีการรับอิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดขึ้นในสภาพที่ไม่มีออกซิเจน นะคะ ทีนี้เราทราบนักเรียนเรามาดูนะคะว่าออกซิเจนมีบทบาท อย่างไรเคยกล่าวไว้นะออกซิเจนบทบาทของออกซิเจนก็คือเป็นตัวรับ เป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัว ตัวสุดท้ายนะนักเรียนครูบอกว่าให้จำเอาไว้นะออกซิเจนที่เราหายใจเข้าออกนั้นเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายนะคะแล้วให้ ไฮโดรเจนไอออนนะคะทำให้เกิดน้ำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นออกซิเจนนั้นจะเป็นตัวรับไฮโดรเจนเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดภาวะไม่มีออกซิเจนนะคะไม่มีแก๊สออกซิเจนหรือมีแต่มีน้อย นะคะ สิ่งมีชีวิต ยังมีการสลายสารอาหารหรือไม่นะคะถ้ามีการสลายสารอาหารจะมีวิธีอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นการสลายสารอาหารเขาบอกเอ่อ บางครั้งสิ่งมีชีวิตไม่จำเป็นต้องมีออกซิเจนเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะที่มีเนื้อเยื่อบางสามารถที่จะได้พลังงานจากการสลายโมเลกุลของสารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะอย่างในภาวะที่ไม่มีออกซิเจนนะคะหรือมีไม่เพียงพอ นะคะ หรือมีไม่เพียงพอก็จะทำให้ เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช สอง นี้ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆที่ฝังตัวอยู่ที่เยื่อหุ้มชั้นในของ ไมโทคอนเดรียได้นะคะเพราะฉะนั้น สามารถที่จะได้รับพลังงานจากการสลายสารอาหารโดยไม่ต้องมีออกซิเจน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะได้แก่พวก พยาธิ นะคะนักเรียนพยาธิที่ใครเลี้ยงเอาไว้ใช่ไหมอยู่ในท้องนักเรียนก็ไม่ออกซิเจนไม่สามารถที่จะ ออกซิเจนที่เราหายใจเข้าออกอยู่ที่ไหนที่ปอดนะคะไอ้พยาธิมันอยู่ตรงไหน อยู่ในลำไส้ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แถวนั้นนะคะอยู่ในลำไส้ใหญ่นะคะ ยีสต์พวกนี้ไม่จำเป็นนะคะ อย่างที่เราทดลองในชั่วโมงที่แล้วนะเราเอายีสต์ใส่ในน้ำสับปะรด เอาน้ำมันพืชปิดเอาไว้ปรากฏว่ามีการ มีการสลายโมเลกุลของสารอาหารเกิดขึ้นนะคะคือมีฟองแก๊สปุดขึ้นปุดขึ้น นะคะพวกแบคทีเรียพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะสลายสารอาหารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ เนื่องจากพวกนี้นักเรียนเนื่องจากขาด ออกซิเจนนะคะอันนี้ชั่วโมงที่แล้วได้กล่าวไว้แล้วนะซึ่งเป็นตัวรับอิเล็กตรอนในขั้นสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายจึงไม่สามารถที่จะสร้าง เอ ที พี ได้นะคะ แต่ก็จะมีการสะสม เอ็น เอ ดี เอช กับ เอฟ เอ ดี เอช เหล่านี้ก็จะมีผลทำให้ปฏิกิริยาในไกลโคลิซิสหรือวัฏจักรเครบนี่มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะคะก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปไม่ได้ก็จะทำให้ขาด เอ ที พี นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะขาด เอ ที พี นะ อันนี้อันนี้ผ่านนะชั่วโมงที่แล้วพูดแล้วนะคะเซลล์ก็จะมีการกระบวนการผันกลับ นะคะเซลล์ก็จะมีกระบวนการผันกลับทำให้ เอ็น เอ ดี เอช นี่กลายเป็น เอ็น เอ ดี ไอออนนะคะเพื่อให้กระบวนการไกลโคลิซิสไม่หยุดชะงักนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะสร้าง เอ ที พี ต่อไปได้อย่างกระบวนการอันนี้เราเรียกว่ากระบวนการหมักนะคะ fermentation นั่นเองนะคะ ลักษณะที่เกิดนะคะเราไปดูอย่างตัวอย่างการสลายกลูโคสนะคะการสลายกลูโคสในภาวะที่ไม่มีออกซิเจนนะคะ ซึ่งจะเกิดกระบวนการหมักแอลกอฮอล์นะคะอย่างชั่วโมงที่แล้วนี่เรา เอายีสต์ใส่ในน้ำสับปะรดก็จะมีกลิ่น แอลกอฮอล์เกิดขึ้นนะคะในสับน้ำสับปะรดนักเรียนมีกลูโคสอยู่นะคะในกลูโคสพวกนี้เราไปดูนะแอลกอฮอล์กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมนะคะนักเรียนอย่างชั่วโมงที่แล้วนี่แอลกอฮอล์กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นได้อย่างไร มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น มีกลิ่นแอลกอฮอล์เราดมแล้วนะ เพราะฉะนั้น สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะว่าจะเกิดกระบวนการไกลโคลิซิสในเซลล์ของยีสต์นะคะถ้าหากว่ามีกลูโคส กลูโคสนักเรียนเป็นสารตั้งต้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกลูโคสจะเป็นอ อยู่ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจนนะคะกลูโคสจะเป็นสารตั้งต้นทำให้ กรดไพรูวิกสองโมเลกุลนะ กรดไพรูวิก สองโมเลกุลก็จะได้ เอ ที พี สองโมเลกุลนะเพราะฉะนั้น เอ็น เอ ดี เอช นี่ N เอ็น เอ ดี เอช อีกสองโมเลกุลจากนั้นกรดไพรูวิกก็จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเอง นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแอซิทิลดีไฮด์แล้วมาเป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้น เอ็น เอ ดี เอช ก็จะกลายเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ก็จะมีการผันกลับของ เอ็น เอ ดี เอช อันนี้นะก็จะมีการผันกลับอยู่นะคะก็จะกลายเป็น กลายเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ถามว่ากระบวนการหมักนักเรียน เอทิลแอลกอฮอล์มีพลังงานเป็นไง มาก นะคะเพราะอะไรเพราะคาร์บอนในโมเลกุลของเอทิลแอลกอฮอล์จะปล่อยออกมาไม่หมดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการหมักเกิดขึ้นในคน หรือสิ่งมีชีวิตอื่นได้หรือไม่ ได้ในกรณีที่ในกรณีที่เซลล์ร่างกายต้องการ เอ ที พี นะคะมากในระยะเวลาสั้นๆเช่นเซลล์กล้ามเนื้อขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ เอ ที พี จะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่ เราออกกำลังกายนะคะนักเรียน เซลล์กล้ามเนื้อขณะออกกำลังกายพลังงานหรือ เอ ที พี จะลดลงอย่างรวดเร็วเลือด เลือดก็จะลำเลียงแก๊สออกซิเจนให้ไม่ทันใช่ไหมขณะที่ออกกำลังกายนักเรียนเราจะหายใจ หายใจถี่เร็วใช่ไหมถี่เราห้ามให้มันหายใจช้าได้ไหมไม่ได้ นะคะมันก็จะออกหายใจเร็วนะคะเพราะว่า เซลล์ที่สลายสารอาหารโดยไม่ใช้ออกซิเจนกระบวนการอันนี้แหละคล้ายกับกระบวนการของยีสต์นั่นเองจะมีการผันกลับนะคะโดยการถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับกรดไพรูวิก เกิดขึ้นในแลคติกนั่นเอง อย่าง อย่างที่หมักเมื่อกี้อย่างเหตุใดถามว่าเอทิลแอลกอฮอล์จึงมีพลังงานเหลืออยู่ใช่ไหมนะคะเหลืออยู่สูงอย่างในการหมักเบียร์นักเรียนจะมีแอลกอฮอล์อยู่ถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเป็นไวน์นี่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนยีสต์ที่เราหมักนั้นนักเรียนจะมีแอลกอฮอล์สูงสุด ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็นอันตรายต่อเซลล์ของยีสต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการสลายสารอาหารที่ไม่สมบูรณ์นะคะก็จะมีพลังงาน แฝงอยู่มากก็จะมีการสามารถที่จะนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นยีสต์นี่ที่จะ ที่เรานำไปใช้ทำขนมปังให้ฟูได้เพราะอะไร ยีสต์เอาไปทำแล้ว เค้กฟูขนมปังฟูนุ่มเพราะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกลูโคสก็จะสลายตัวแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะก็จะได้พลังงาน สอง เอ ที พี นะคะ ถัดไปเราไปอันนี้นะคะกรณีที่เราออกกำลังกายนะคะนักเรียน กล้ามเนื้อเราจะเมื่อยใช่ไหมก็จะมีการ ขวบว่าในเซลล์ก็จะมีกระบวนการหมักเกิดขึ้นนี่ในสิ่งมีชีวิตอย่างกรณีที่เซลล์ร่างกายต้องการ เอ ที พี มากในระยะเวลาสั้นๆอย่างขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ เอ ที พี จะลดลงอย่างรวดเร็วเราจะหายใจถี่หายใจเร็วเมื่อยล้าเลือดก็จะลำเลียงออกซิเจนไม่ทันให้ไม่ทันนั่นเองนะคะขณะที่เราก้าวเท้าออกหรือวิ่งเหล่านี้เซลล์ก็จะมีการสลายอาหารโดยไม่ใช้ออกซิเจน นะคะเพราะกระบวนการอันนี้แหละก็คล้ายกับการสลายของยีสต์นะคะแต่ เอ็น เอ ดี เอช ก็จะผันกลับเป็น เอ็น เอ ดี ไอออนนะคะโดยการถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับกรดไพรูวิกเกิดเป็นกรดแลคติกนั่นเองนะคะ อย่างสมมติว่ากรณีที่ส่วนกรณีการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะคะที่เกิดขึ้นเราพบว่าเป็นผลมาจากการสะสมของกรดต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการไกลโคลิซิสนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีความเข้มข้นของกรดแลคติกสูงก็จะไม่มีอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะคะแต่ถ้าร่างกายสามารถที่จะรักษาสมดุลของกรดเบสเอาไว้ได้ อันนี้ผ่านนะเราไปดูถัดไปนะคะดูอย่าง การสลายกลูโคสในภาวะที่ ไม่มีออกซิเจนนะคะกล้ามเนื้อซึ่งจะเกิดกระบวนการหมักกรดแลคติกเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูขณะที่กรณี กรณีที่ ในกรณีที่เซลล์ร่างกายเราต้องการ เอ ที พี มากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะคะกล้ามเนื้อขณะที่ออกกำลังกาย เอ ที พี เหล่านี้ก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเลือดก็จะลำเลียงออกซิเจนนะคะให้ไม่ทันเซลล์ก็จะมีการสลาย สลายสารอาหารโดยไม่ใช้ออกซิเจน นะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็จะคล้ายกับยีสต์นั่นเองนะคะ เอ็น เอ ดี เอช อันนี้นะคะก็จะผันกลับเป็น เอ็น เอ ดี ไอออนนะคะโดยการถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับกรด ไพรูวิกนะคะผันกลับไปให้กับกรดไพรูวิกนะคะแล้วก็กรดแลคติกเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ผัน สามารถที่จะผันกลับมาอันนี้ได้ ถามว่ากรดแลคติกที่เกิดขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อ นะคะกรดแลคติกที่เกิดขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อของเรามีกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะคะ ข้อนี้ตอบว่าไงนักเรียนลองตอบดู กรดแลคติกที่เกิดขึ้นในเซลล์กล้ามเนื้อเรานะคะมีกระบวนการ เปลี่ยนแปลงอย่างไร อย่างร่างกายเรานักเรียนกรดแลคติกที่เกิดขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงโดย จะถูกลำเลียงออกจากเซลล์กล้ามเนื้อไปยังตับ นะคะเพื่อสังเคราะห์เป็นกลูโคสซึ่งร่างกายสามารถที่จะนำ ใช้ต่อไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราออกกำลังกายเหนื่อยๆ เขาให้อะไรกินกลูโคสนักกีฬานะคะ เพิ่มพลังร่างกายก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ก็จะทำให้มีกำลัง นะคะนั้นการสลายสารอาหารนะคะเราไปดูการสลายสารอาหารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เฉพาะในสัตว์เท่านั้นนะในพืชนะคะ เกิดขึ้นได้ทั้งในพืชแล้วก็สัตว์แล้วก็จุลินทรีย์นะคะ สิ่งมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีเนื้อเยื่อบาง นะคะ ที่มีเนื้อเยื่อบางนะคะสามารถที่จะได้พลังงานจากสลายโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะได้แก่พวกพยาธิตัวตืด ยีสต์พวกเมล็ดพืชแบคทีเรียนะคะตัวอย่างนักเรียนในพืช ที่อยู่ในภาวะที่น้ำท่วม ใช่ไหมนักเรียน พืชต่างๆกรณีที่เกิดน้ำท่วมนะคะทำให้ราก รากอยู่ในน้ำนะคะได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ รากก็จะเกิดการเน่านะคะเพราะฉะนั้นไม่เพียงพอเซลล์รากจะมีการสลายสารอาหารแบบ ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะก่อนจะเน่านักเรียนหมายความว่าถ้าอยู่นานๆเน่าแต่ถ้าน้ำท่วมแป๊บๆเป็นไงพืชสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะสามารถที่จะสลายสารอาหารแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ ถัดไปนะคะ